สวัสดีครับทีนี้เราสู่ Minecraft อีกรอบนึงครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่วง โปรโมท Server นั่นเองอะโอ้โหนะฮะก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้นั่นเองนะฮะไม่ได้ไม่ได้เจอกันนานนะสำหรับช่วงนี้นั่นเองนะฮะ วันนี้ เราจะมาทัวร์เซิร์ฟใน เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะครับโอ้โหนะฮะเป็นเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Absolute หรือเปล่านะแต่ย่อมาจากคำว่า เอ็ม ซี ขีด เอ บี นั่นเองนะฮะ Minecraft เอ บี นั่นเองนะฮะ if ถุยนะฮะไม่ใช่ if นะถุยไม่ใช่นะฮะ ก็คือเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ ผมว่าเป็นเซิร์ฟแรกและเซิร์ฟเดียวที่ เปิด Minecraft Server นะฮะแต่มี plugin ครบครับทั้ง set home set home มันนงมันนี่นะฮะ มีครบครับแต่ทำไมผมดูในเว็บของ BukkitCraft นะฮะ bukkitcraft dot org เนี่ยมันไม่มีครับ เออเว็บนี้ใน Server นี้ผมว่าค่อนข้างที่จะแปลกมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทัวร์กันว่า เซิร์ฟนี้มีอะไรดีกันบ้างนะฮะก็บอกว่าดาวน์โหลดพิมพ์ไทยนะฮะบนเว็บเลยจ้านะฮะแล้วก็ Play Free Minecraft หนึ่งจุดสี่จุดสอง นะฮะ Donate Money Auto นะจ๊ะนะฮะเว็บนะเข้าไปได้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ขีด เอ บี ดอท ที เอช ไม นะฮะ ดอท คอม นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืออะไรนี่คือ Warp Zone นะฮะมีอะไรมั่งอะ cut wood หนึ่งนะฮะตัดไม้นั่นเองแล้วก็ home zone หนึ่งนั่นเองนะนี่ก็คือปิดนะฮะก็คือไม้นั่นเองนะเดี๋ยวค่อยเข้าดีกว่าส่วนตรงนี้ โอเคเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟที่ผมใช้การเล่น Minecraft Survival นั่นเองนะฮะซึ่งจะออกมาให้ชมเร็วๆนี้นั่นเองนะโอ้โหแหลกนะฮะ โอ้โหผมงงมากครับ เป็นเซิร์ฟแรกที่ ใน CraftBukkit ยังไม่มีครับแต่ก็มี plugin ครบนะฮะโอ้โหสุดยอดอะ แลมเป็ดนะแลมเป็ดข้าจะเป็นทายเคน ถ้าถ้าการเล่นกระตุกกระตุกก็ขออภัยด้วยนะฮะ ต่อไปคืออะไร protection protection stone นั่นเองนะฮะ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดนะฮะกี่บาทโอ้ my god สองหมื่นนะฮะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดนะฮะเจ็ดหมื่นนะฮะส่วนสี่สิบเอ็ดคูณสี่สิบเอ็ด หนึ่งแสนห้าหมื่นนั่นเองนะฮะ มาดูอย่างต่อไปเลยครับนี่คือออกจาก spawn นะฮะเดี๋ยวไปดูกันก่อน Market ร้านขายของ ก็คือ no bin home sell item now นะฮะ Welcome ออกคอมเขียนผิดนะฮะ sorry นะ Market Player ก็คือเป็นตลาดของ player นั่นเองนะโอ้ยแหลกนะฮะก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะเดี๋ยวขอปรับสักครู่หนึ่ง โอเค เออโอเครักนี่คือเป็นตลาดนะ สามารถจะขายของได้ เซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดนะฮะ เมื่อไม่นานมานี้นี่เอง โอ้ย lag นะฮะ เดี๋ยว โอ้ทำไมต้อง lag อีกแล้วเนี่ย กำเบย นะฮะ ต่อไปมาดูที่ พี วี พี กันครับ พี วี พี เราไปดูดีกว่า ก็คือที่ตีนั่นเองฮะ ตีเออโอ้โห แม่งเกือบตายเลย โอ้โอเค เนี่ยคือโซน พี วี พี นั่นเองนะ โซนตีกันนั่นเองนะฮะ จะไปไหน โอ้ย เช็ด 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 โอ้ โอเค รอดนะฮะ ไปอยู่ไหน อยู่ไหน ตี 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 โอ้ย โอเคนะฮะ เอาไปดูในมุมอื่นกันดีกว่า โอ้ เอฟ พี เอส เน่าฮะ สักครู่ โอเค ไม่มีนะ เดี๋ยวเราไปลงด้านล่างของ spawn กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ลงไปแล้ว เย้ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ มันก็เป็นโซนตัดไม้หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่นะ โอเค ขึ้นไปดีกว่า ง่ายๆครับ พับ spawn ไปเลย ก็เซิร์ฟนี้แค่มันสั้นๆนะ ยังแค่เอามาเล่นเฉยๆนะฮะ คือการเล่นชั่วคราว ตอนนี้คนเล่นเยอะมากนะฮะ เอ็ม ที ที วี นะก็มาด้วยนั่นเองนะ โอเค cut wood แล้ว โอ้โห ตรงนี้ก็คือโซนตัดไม้เอง โอ้ ซาสึเกะ ยิดเด้ ซาสึเกะ โอเค ช่างแม่ง ตรงนี้ยังปีไม่ได้นะ ตรงนี้เราต้องไปอีกห่างๆหน่อย โอเค ตรงนี้ยังไม่ได้นะ โอ้ ตัดได้แล้วครับ ตรงนี้ก็สามารถจะสร้างบ้านได้เลยนะฮะ ก็สร้างบ้านแม่งเลยตรงนี้ อ่า สุดยอดนะฮะ สร้างบ้านได้เลยทีเดียว เยส มีนี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรแล้ววะ เออ เบคอนนะ เอ้ย บี บีคอน นั่นเองนะฮะ ไปดูกันดีกว่า โอ้โห เป็นตัวเตือนภัยแล้วเนี่ย สุดยอด เย็ด โอ้โห ปิดซะเนียนเชียวนะฮะ admin shop ซื้อก่อน ไม่มีตังค์นะฮะ อ๋อ มันเป็นที่ อ๋อ บอกว่านี่คือที่จุด warp นั่นเองนะ โอ้ สุดยอดนะเซิร์ฟเนี้ย ถึงจะไม่มีอะไรเยอะนะฮะ แต่ก็ลองเข้าเล่นดูครับ สนุกนะฮะ ที่สำคัญคือโรตีดูครับ ไม่ lag ฮะ โอ้โห ไม่ lag นะฮะ นะดูครับ ไม่ lag เลยฮะ นี่ครับ เซิร์ฟเขาบอกด้านใต้อะ Server Absolute Absolute นะฮะ หรือ Absolute หรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับ วันนี้กระผมนายซันนี่ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในการรีวิวเซิร์ฟหน้านะฮะ กับรายการจากใจเกมเมอร์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ผมก็เล่นอยู่ในเซิร์ฟนี้อย่างแน่นอนนะฮะ จนกว่าเซิร์ฟในเพียวไหมครับ Server จะเลื่อนเป็น หนึ่งจุดสี่ นั่นเองนะครับ แอะ <laughs> นะฮะ บ๊ายบาย